สวัสดีครับผม www taxiaec นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หอโหวต101 หรือว่า หอโหวตร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้อยู่ชั้น 31 นะครับ ก็ขึ้นมาชม วิวทิวทัศน์ ใต้บนนะครับผม นะฮะ ก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวมาชมนะครับ ส่วนราคาค่าขึ้นชมนะครับผมก็ คนละ 50 บาทนะครับ ท่านสามารถเห็น วิวทิวทัศน์ข้างล่างได้นะครับผม นี้บึงพระลานชัยหรือบึงพรานชัยเนี่ยครับ เห็นไหมครับผม ก็มีความสวยงามนะครับ พอดีกลับมาจากทางเสลภูมิแล้วก็ เลยมาทางนี้นะครับ ก็เห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดร้อยเอ็ด101นะครับ ก็เดินหนึ่งรอบนะครับผม ก็ถนนแต่ละสายแต่ละสายพุ่ง ไปแต่ละเส้นทางนะครับผม เดี๋ยวขอเดินขึ้นดูชั้นบนนิดนึง เนี่ย นี่มุม
ครับสกายวอล์กเชิญด้านบนเลยนะครับชั้น34ครับ
ครับผม ไม่ยอมนะครับ ขอขึ้นเพิ่มเติมนะครับผม มาแล้วมาให้สุดนะครับ มาแล้วมาให้สุดทางนะครับผม ไปสกายวอล์กต่อนะครับ ชั้นที่32นะครับ นี่ โหมุมสวยนะครับผม
โอ้เก่าแก่เปปันคำมู่ขอให้พินมู่ย่านจงเสียงแห้งหู อย่ามีแนวของผ้าก้อน
นี่ก็จะชัดเจนไปอีก เหมือนกันครับ ไม่รู้มีอีกชั้นไหม ยังมีชั้นหนึ่งครับผม เดินต่อครับ วันนี้มีแต่เดินขึ้นครับ แล้วก็เดินลง นี่เอามาแล้วมาให้สุดทางครับ โอ้ขึ้นมาอีกครับ สกายวอล์กนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูข้างล่างนะครับ มีอีกก็ไปอีกครับผม ไม่ยอมครับ นานๆทีจะได้มาครับจังหวัดร้อยเอ็ดตรงนี้ ไงครับ เอาละครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทางนี้มดถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยวไงผม จบตรงนี้ก่อนนะครับ